สวัสดีสมาชิก YouTube ช่องเพจหางานทุกท่านนะครับเรามีงานมาอัปเดตให้คุณเหมือนเดิมเช่นเคยวันละ 2 เวลาครับช่วงเช้า 7 โมงเช้าและช่วงกลางวันคือช่วงเที่ยงอัปเดตวันละ 2 รอบแบบนี้คุณสามารถกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่องเราได้เลยครับ บริษัท บี.ไอ.จี.อินเตอร์กรุ๊ป จำกัดสาขาระยองนะครับรับสมัครรปภ.ลงหน่วยงานในนิคมแหลมฉบังครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมีทั้งงานเฝ้าโกดังและงานเฝ้าลานจอดรถส่งออกรวมถึงงานท่าเรือแหลมฉบังด้วยนะครับคุณสมบัติเพศชายอายุ 20-45 ปีวุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไปครับสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่าแรง520 บาทต่อวันมีเงินเบิกให้วิกละ 2 ครั้งทุกวันที่ 15 และ 30 ครั้งละ 1,000 บาทเงินเดือนออกทุกวันที่ 10 และวันที่ 25 ของเดือนมีประกันสังคมให้ครับใครที่สนใจเตรียมเอกสารดังนี้นะครับสำเนาบัตรประชาชน 3 ใบสำเนาทะเบียนบ้าน 2 ใบสำเนาวุฒิการศึกษา 2 ใบรูปถ่ายขนาด 1 นิ้ว 4 รูปใบรับรองแพทย์ไม่เกิน 1 เดือนเอกสารผ่านการฝึกอบรมเกี่ยวกับงานรักษาความปลอดภัยถ้ามีนะครับในส่วนข้อ 6 ก็คือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณสนใจนะครับติดต่อที่หมายเลข 085-357-8311 ครับ 0853578311 Facebook ผู้ประกาศชื่อชุติปภา นินรัตน์นะครับก็คือเอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่คุณจะเตรียมเอกสารสมัครเนี่ยนะครับสอบถามก่อนนะครับว่าคนเต็มหรือยังได้คนไหมหรือหน่วยงานถ้าคุณไปสมัครเนี่ยจะส่งคุณไปลงหน่วยงานไหนตรงนั้นมันตรงใจคุณไหมคุณโทรสอบถามก่อนนะงานรปภ.งานนี้ที่เอามาฝากกันในช่วงเที่ยงของวันที่14ครับเรามีงานมาฝากคุณแบบนี้วันละ2ช่วงช่วงเช้า 7 โมงเช้าช่วงเที่ยงคือเที่ยงช่วงเที่ยงก็คือเที่ยงนะ <laughs> ฝากติดตามช่องของเราด้วยครับขอทุกคนได้งานสวัสดีครับ